สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับผมเซลล์ต้องนะครับผมซึ่งวันนี้เซลล์ต้องนะครับผมจะพาทุกคนมาชมเจ้ารถ Fortuner Leader S นะครับผมที่อัปเกรดเป็น GR เต็มคันมาพร้อมกับระบบแบบนี้นะครับผม ซึ่งเป็นระบบ Start Stop ผ่านตัวรีโมทของรถยนต์นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมนอกจากจะทำการอัปเกรด GR แล้วกับลูกค้าแล้วนะครับผมเรายังทำการอัปเกรดเบาะหนังนะครับผมเซ็นเซอร์กันชนรอบคันนะครับผมพร้อมอัปเกรดล้อนะครับผมเป็นล้อขนาด 20 ลูกค้าสามารถเลือกลายได้นั่นเองนะครับผมซึ่งคันนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ 1,251,000 บาทนั่นเองเราได้ทำการบวก 40,000 เข้าไปในราคารถนะครับผมเพื่อที่จะอัปเกรดคันนี้ของเราให้กลายเป็น GR เต็มคันนั่นเองนะครับผมทำให้ราคารถคันนี้นะครับผมอยู่ที่ 1,291,000 บาทนั่นเองนะครับผมซึ่งคันนี้ของลูกค้าเซลล์ต้องนะครับผมดาวน์ที่ 25%นะครับผมผ่อนยาวสูงสุดถึง 96 งวดนะครับผมรับดอกเบี้ยเพียงแค่ 2.20% เท่านั้นนะครับผมลูกค้าเนี่ยผ่อนตกเดือนละ 11,800 บาทเท่านั้นเองนะครับผมยาวถึง 96 งวดนั่นเองนะครับผมซึ่งมาชมกันดีกว่านะครับว่าเซลล์ต้องเนี่ยได้ทำการแถมแล้วก็อัปเกรดอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับผมมาชมกันเลยครับ
อ่ะเริ่มต้นเลยนะครับผมสิ่งที่เซลล์ต้องทำการอัปเกรดให้นะครับผมก็คือจะเป็นการอัปเกรดนี่เลยนะครับผมตัวอักษร Fortuner บริเวณฝากระโปรงนะครับอันนี้สีดำตัดสีขาวของตัวรถยนต์เนี่ยฮะช่วยให้ตัวรถนะครับผมมีความโฉบเฉี่ยวดูมีมิติดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเองมาพร้อมกับอัปเกรดนะครับผมตัวของโลโก้นะครับผมของ Toyota เนี่ยครับผมเปลี่ยนจากโลโก้โครเมียมนะครับผมเป็นโลโก้แก้วแบบนี้เลยช่วยให้ตัวรถมีความหรูหรามากยิ่งขึ้นมาพร้อมกับตัวไฟหน้าก้างปลาแบบ GR Sport นะครับตัวเนี้ยจะไม่ใช่แบบ Legender นะครับผมเพราะว่าสามารถปรับระดับได้ถึง 5 ระดับเลย ซึ่งตัวเนี้ยมีประโยชน์มากนะครับผมเวลาที่เราขับรถตอนกลางคืนขับต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับผมถนนไม่มีไฟนะครับเราสามารถปรับระดับของตัวของไฟหน้านะครับผมให้สูงขึ้นนะครับช่วยให้เรานะครับ สามารถมองเห็นวิสัยทัศน์ตอนกลางคืนนะครับผมได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองซึ่งนี้เซลต้องมองว่าสำคัญมากๆเลยนะครับอันนี้เซลต้องก็ได้ทำการอัปเกรดให้นะครับผมเป็นอุปกรณ์แท้เบิกศูนย์เช่นเดียวกันมาพร้อมกับฝาครอบไฟตัดหมอกนะครับผมที่เป็นเขี้ยวดำแบบนี้ซึ่งเป็น ของแท้จากศูนย์เช่นเดียวกันนะครับลูกค้าเลือกได้นะครับว่าลูกค้าเนี่ยอยากจะได้เป็นสีดำหรือว่าเป็นสีขาวมาพร้อมกับกระจังหน้านะครับลูกค้าเลือกออกมาเป็นกระจังหน้าสีดำแบบนี้เลยพร้อมกับโลโก้ GR ด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนต่อมานะครับผมทางหลังคาของตัวรถยนต์นะครับเซลล์ต้องก็ได้ทำการอัปเกรดนะครับผมทำสีหลังคาดำให้กับลูกค้านอกจากจะทำสีหลังคาดำให้กับลูกค้าแล้วเนี่ยครับยังทำสีของตัวกระจกมองข้างนะครับผมให้เป็นสีดำแบบนี้เลยแล้วก็ตัวนี้นะครับผมรับประกันผ่านศูนย์นะครับผม3 ปีแสนโลด้วยนะครับผมพร้อมจดทะเบียนให้กับลูกค้านะครับผมเป็นรถหลังคาดำถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม มาในส่วนของทางล้อรถยนต์บ้างนะครับผมเราได้ทำการอัปเกรดล้อนะครับผมจากล้อขนาด 17 นะครับเป็นล้อขนาด 20 แบบ Legender ซึ่งตัวนี้ก็เป็นล้อของ Toyota แท้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้เซลล์ต้องก็ได้ทำการอัปเกรดให้หรือลูกค้าจะเลือกเป็นลายอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้เซลล์ต้องก็มีลายให้ลูกค้าเลือกเช่นเดียวกันมาพร้อมกับฝาครอบดิสเบรกนะครับผมแบบสีแดงแบบนี้เลยช่วยให้ตัวรถนะครับผมดูมีมิติความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนั่นเองดูสปอร์ตนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวฝาครอบดิสเบรกตัวนี้ก็มีมาให้ทั้งหมด4ล้อเลยนะครับ ในส่วนต่อมานะครับผมทางด้านข้างนะครับถ้าลูกค้าลองสังเกตนะครับผมตรงกระจกมองข้างเนี่ยนะก็จะมีในส่วนของ กล้องนะครับผมมองด้านข้างจริงๆแล้วด้านหน้าก็มีเช่นเดียวกันนะครับซึ่งอันนี้ลูกค้าก็ได้อัปเกรดนะครับกล้องมองภาพรอบคันขึ้นมานั่นเองนะครับการอัปเกรดกล้องมองภาพรอบคันของเราตัวนี้จะทำการอัปเกรดจอกลางของเราด้วยนะครับผมเป็นจอ Android นะครับผมสามารถเล่น YouTube ดูหนังฟังเพลงนะครับผมผ่านตัวจอกลางของรถยนต์ได้เลยนั่นเองนะครับ ในส่วนต่อมานะครับผมทางด้านข้างของเรานะครับผมก็ได้มีการติดฟิล์มนะครับผมซึ่งฟิล์มที่เราติดให้นะครับผมก็จะเป็นฟิล์มเซรามิกไฮโคเก็บ Black Knight นะครับผมรับประกันให้ 7 ปีเลยนะครับผมลูกค้าสามารถเลือกความเข้มของตัวฟิล์มได้นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ เลือกให้กับลูกค้าได้เลยนะครับผมเป็นฟิล์มแบบมืดนอกสว่างในนั่นเอง ในส่วนต่อมานะครับผมทางบริเวณด้านข้างนะครับผมมือเปิดประตูได้อัปเกรดนะครับผมเปลี่ยนเป็นสีดำเพื่อให้ตัวรถนะครับผมมีความดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มาพร้อมกับนี่เลยนะครับผมตัวเบ้ารองมือจับคาฟล่าอันนี้เซลล์ต้องก็ได้ทำการแถมแล้วก็อัปเกรดให้นะครับ ส่วนรถตัวนี้ของเรานะครับผมได้ทำการอัปเกรดนะครับผมเป็นแบบปุ่ม push start ซึ่งตัวกุญแจของเรานะครับผมก็จะทำการอัปเกรดด้วยนั่นเองนะครับผมตัวนี้นะครับผมซึ่งเราสามารถสตาร์ทรถนะครับผมผ่านกุญแจของตัวรถได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมทั้งสตาร์ทรถแล้วก็ดับรถผ่านตัวกุญแจได้นั่นเองซึ่งตัวนี้มาพร้อมกับฟังก์ชันก็คือถ้าเราเดินเข้าหาตัวรถนะครับ รถก็จะปลดล็อกให้แต่ถ้าเราเดินออกจากตัวรถนะครับผม รถก็จะล็อกนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็น smart function ที่มาพร้อมกับตัวของการอัปเกรด push start นั่นเองนะครับไปดูกันภายในกันบ้างนะครับผม ส่วนทางภายในนะครับผมเบาะหนังอันนี้เราต้องก็ได้ทำการอัปเกรดให้กับลูกค้านะครับซึ่งลูกค้าเนี่ยก็เลือกเบาะหนังออกมาเป็นสีดำนะครับผมคาดแดงแบบนี้แบบ Legender หรือลูกค้านะครับผมจะเลือกเป็นเบาะสีดำด้ายแดงสีดำด้ายครีมหรือจะเป็นสีดำล้วนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับลูกค้าสามารถออกแบบตัวเบาะของตัวภายในรถได้เลยนะครับทำการอัปเกรดจากเบาะผ้าเป็นเบาะหนังให้กับลูกค้าเช่นเดียวกันมาพร้อมกับนี่เลยนะครับผมพรม 6D ซึ่งอันนี้ก็ปูให้กับลูกค้ารอบคันลูกค้าเนี่ยเลือกคุมโทนออกมาเป็นสีดำแดงนะครับก็เลยเลือกพรม 6D ออกมาเป็นสีดำด้ายแดงนั่นเองนะครับผมมาพร้อมกับไฟส่องสว่างเท้านะครับผมซึ่งลูกค้าเนี่ยก็เลือกไฟส่องสว่างเท้านะครับผมออกมาเป็นสีน้ำเงินนั่นเอง ส่วนตัวรถนะครับผมก็ได้อัปเกรดนะครับผมปุ่ม push start มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนตรงนี้ของเรานะครับผมก็จะเป็นตัวปรับระดับไฟสูงต่ำของเรานั่นเองนะครับมาพร้อมกับการติดตั้งเซ็นเซอร์กันชนรอบคันนะครับผมซึ่งอันนี้ลูกค้าก็ติดตั้งเพิ่มนะครับผมส่วนกล้องมองภาพรอบคันลูกค้าก็ติดตั้งเพิ่มเช่นเดียวกันนะครับ ไปดูกันทางด้านหลังกันบ้างเลยนะครับ ส่วนทางด้านหลังนะครับผมอันนี้นะครับผมลูกค้าเลือกที่จะอัปเกรดเพิ่มนะครับผมในส่วนของสปอยเลอร์นะครับผมเป็นสปอยเลอร์ GR แบบ two-tone แบบนี้นะครับหรือถ้าลูกค้าไม่ต้องการนะครับผมจะเลือกเป็นสีดำล้วนก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วนต่อมานะครับผมโลโก้แก้วด้านหลังตัวนี้ก็มีการติดตั้งเพิ่มให้นะครับผมมาพร้อมกับแกนลอยท้ายนะครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับผมมาพร้อมกับโลโก้ GR แบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เซลล์ต้องก็ได้ทำการอัปเกรดให้เราก็มาพร้อมกับชายล่างหรือที่เราเรียกกันว่า diffuser เป็นแบบ GR Sport ที่เป็นซี่ๆแบบนี้นั่นเองนะครับผม แล้วถ้าสังเกตเนี่ยลูกค้าก็จะเห็นเซ็นเซอร์กันชนนะครับผมที่ติดให้มาจากทางด้านหลังด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม ก็เหมือนกับตัว GR Sport ของแท้เลยนะครับหากลูกค้าสนใจนะครับสามารถทักหาเซลล์ต้องได้เลยนะครับสวัสดีครับ